ครับสสวัสดีครับบูธนี้มีชื่อว่าวิศวกรสังคม by Green Road ผมณุตพงษ์ ฮีราโนนะครับเป็นผู้ช่วยวิจัยของอาจารย์เวสวรรณล่ากาศนะครับมาจากราชภัฏเชียงใหม่นะครับวันนี้แนะนำบูธนะครับบูธของเราเนี่ยทั้งหมดคือขยะทั้งหมดเลยนะครับขยะจะมีหลายๆประเภทหลักๆแล้วเนี่ยเราจะใช้ตัวขยะพลาสติกนะครับขยะพลาสติกตัวนี้อ่าอย่างอย่างของเล่นสองชิ้นนี้นะครับมันจะมาจากฝาขวดน้ำอ่าฝาขวดน้ำเราจะหลอมละลายฝาขวดน้ำนะครับแล้วก็ จากนั้นเอาขึ้นรูปนะครับพอขึ้นรูปเสร็จปุ๊บมันจะได้ออกมาเป็นชิ้นงานตัดตกแต่งให้เป็นชิ้นงานเรียบร้อยนะครับอันนี้คืออย่างแรกเนาะขยะพลาสติกอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะทำจากตัว โฟมอ่าเดี๋ยว อ่าทำจากตัวโฟมนะครับ โฟมโฟมกันกระแทกเนาะโฟมกันกระแทกเราจะขึ้นรูปโฟมกันกระแทกกับ อะซิโตนหรือ เราจะรู้จักกันในนามน้ำยาล้างเล็บนะครับอ่าแล้วก็ผสมด้วยทรายสามอย่างแค่นั้นเองโฟมอะซิโตนแล้วก็ทรายพอผสมเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยจากนั้นเอาขึ้นรูปแบบเป็นซิลิโคนเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาเป็นตัวนี้ นะครับอ่าลักษณะแบบนี้ ครับผมอ่าได้เป็นตัวนี้เนาะอันนี้คือหลักๆนะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คือเราจะเอาพวกซองกาแฟหรือถุงขนมถุงขนมขบเคี้ยวนะครับที่มันมีอลูมิเนียมฟอยล์ เอามาหลอมใช้วิธีการหลอมเหมือนกันจะได้เป็นตัวตัวนี้นะครับ อ่าเป็นตัว พื้นของรูปแมวหรือเป็นตัวของน้องหมานะครับอ่าอันนี้คือ ทั้งหมดชิ้นงานทั้งหมดเนาะจากขยะทั้งหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมันจะมีเกมให้เล่นด้วยนะครับอ่าเกมให้เล่นตามนี้เลยนะครับเราจะมีเกมให้เล่นอยู่สองอันคือจิ๊กซอว์ อ่าเราจะใช้วิธีการต่อจิ๊กซอว์นะครับต่อจิ๊กซอว์ให้อยู่ในกรอบนะครับ ภายในอ่าใครที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดจะได้ของรางวัลไปอ่าเราจะมีของรางวัลด้วย นะครับโอเคของรางวัล จะมีตามนี้เลยนะครับรางวัลใหญ่ของเราคือสเก็ตบอร์ดอ่าเราจะได้สเก็ตบอร์ดนะครับรางวัลที่สองต่อมาเป็น เกิบรักโลกหรือรองเท้ารักโลกตัวนี้นะครับอ่าได้รางวัลที่สองส่วนรางวัลที่สามเนี่ยมันจะเป็นรางวัลในหนึ่งวันเนาะจะได้ตัวนี้ออกไปนะครับอ่าเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาทำมาจากขยะโฟมนะครับ แต่ ถ้าใครที่เข้ามาร่วมแล้วเนี่ย อ่าไม่ต้องเสียใจไปถ้าไม่ได้รางวัลเราจะมีรางวัลปลอบใจคือตัวนี้ได้ทุกคนนะครับเป็นกระถางโฟมนะครับหรือให้เลือกกระถางโฟมกับจานรองแก้วนะครับสองอันให้เลือกพร้อมกับเซตของดินสอกับสมุดฉีกเข้าไปด้วย นะครับอ่าอันนี้คือทั้งหมดของบูธนี้ นะครับผม